สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมื้อนี้เราสิมาเฮ็ด ต้ม ข่าไก่แหมพี่น้องต้มข่าไก่ ข้อยสิเอาไก่มาลวน ลวนให้สุกใส่ข่าใส่ตะไคร้ลวนให้สุกก่อนนะใส่เกลือนิดนึงนะคะพี่น้องเบิ่งน้ำไก่เพิ่นออกมาเองพี่น้องจ้าบ่ได้ใส่น้ำเด้ ลวนให้หอมก่อนนะคะเราถึงจะใส่กะทิเนาะ อันนี้ก็สิมีเป็นเครื่องปรุงต่างๆมีมะเขือเทศมีหอมใหญ่ผักชีใบมะกรูดนะคะทุกคนแล้วก็มะขามเปียกเนาะ ข้อยใส่รากผักชีลงไปก่อนเมื่อกี้ข้อยบ่ทันได้ใส่ส่วนข่าตะไคร้น่ะข้อยใส่ลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ใส่ลงไปแล้วไก่เราสุกแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือเรารวนไก่จนหอมดีแล้วนะคะเพื่อนๆเราใส่เกลือลงไปแล้วนะ โอเค แล้วเราก็ นี่ปิดท้ายเราก็สิใส่เลือดไก่ลงไปนำนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะ ไก่สุกดีแล้วเราก็จะใส่กะทิลงไปค่ะทุกคน กะทินี่เราใส่เป็น กะทิอันสำเร็จรูปนะจ๊ะ เดี๋ยวเด้อข้อยเปิดก่อนแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งเวียนหัวเด้อ ข้อยใส่มือเดียว เราจะเบาไฟลงนิดนึงเพราะว่า เราไม่ให้ต้องการให้เพิ่นเดือดแรง จริงๆแล้วถ้าเราใส่เป็นกะทิสดน่ะจะอร่อยมากนะคะเพื่อนๆแต่เราไม่มีเนาะ เราก็ใช้เป็นมันสะดวกไง มันสะดวกเราก็สิใส่เป็นกะทิอัน สำเร็จรูปไปเลย โอเค เราสามารถคนได้อยู่นะคะทุกคนเพราะว่า ไก่ของเราสุกเรียบร้อยหมดแล้ว โอเคพอเดือดอีกทีนึงเราก็ จะใส่วันนี้เราไม่มีเห็ดนะคะไม่มีเห็ด สงสัยแม่ครูลืมเห็ดหรือเปล่าหรือว่าไม่ใส่ โอเคค่ะเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะคะทุกคนขอบคุณหลายๆกับการติดตามรับชมคลิปของกนกกรนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่พวกนี้ค่ะที่เราเหลือไว้เนี่ยเนาะให้เดือดก่อนนะคะแล้วเราก็จะปรุงรส ปิดท้ายด้วยผักชีแล้วก็ใบมะกรูดจ้ะทุกคน ปรุงรสตามชอบใจค่ะพี่น้องก็จะออกเปรี้ยว เปรี้ยวนิดหวานหน่อยเค็มตามอย่างเงี้ยค่ะ3รสเนาะทุกคน โอเคค่ะ